ทีมข่าวไปสำรวจผู้ที่มาใช้บริการที่สถานีก๊าซ NGV วิภาวดี Energy ถนนวิภาวดีรังสิตส่วนใหญ่เป็นรถแท็กซี่และรถตู้นะครับก็พบว่าบางคนนั้นต้องใช้เวลาต่อแถวเติมก๊าซนานถึง3ชั่วโมงครับ
นี่ครับตอนทุกวันนี้ต้องใช้น้ำมันแล้วเนี่ยถึงมาเติมเนี่ยอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือเกินตอนนี้แย่มากเลย NGV ขาดตลาดมากแล้วครับต่อคิวยาวเป็นชั่วโมงไปวิภาวดีเส้นนู้นเส้นรัชโยธินสองฝั่งก็ คิวยาว อีกโอ้โหแล้วก็ไปเติมตามปั๊มกระปิดมั่งอะไรมั่ง ตรงนี้ลำบากมากๆเลยเนี่ย
นอกจากนี้ยังได้สอบถามรถตู้นะครับซึ่งก็ได้รับคำตอบเหมือนกันนะครับว่าทุกสถานีที่เปิดให้บริการ NGV นั้นยังคงเปิดให้บริการอยู่แล้วก็ต้องต่อแถวยาวเช่นเดียวกัน
ก็ไม่ได้เติมนะมารออย่างเงี้ยแล้วก็หมดไปแก๊ส หมดไปก็ต้องรอไปอีก2-3 ชั่วโมงถึงจะมาทิ้งเมื่อคืนผมมารอ ก็หมดไปก็รอไปรออีกชั่วโมงครึ่งก็ได้เติมรออย่างนี้นะครับหนีน้ำเนี่ยเอาเขามาไว้ที่หลักสี่แล้วน้ำมันท่วมก็เลยจะย้ายหนีกลับบ้านเลยตอนนี้